สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งแล้วนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ วันนี้นะคะแนนก็จะพามาดูนะคะ รถที่เราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเตรียมรอที่จะส่งมอบนะคะ ให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เห็นไหมคะว่ามีการตกแต่งนะคะ หลากหลายสไตล์มากๆเลยนะคะ แล้วรถของเรานะคะ ก็มีให้ลูกค้านะคะ แทบจะทุกรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้รุ่นไหนนะคะ สีไหนนะคะ แค่บอกแนนมานะคะแนนสามารถจัดหาให้ได้นะคะ แทบจะทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือว่าเตรียมพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีการตกแต่งเป็นสไตล์ไหนบ้างนะคะ แล้วรถแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นรุ่นไหนบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะแนนมีระบบรับจองออนไลน์นะคะ ลูกค้าสามารถโอนจองผ่านบริษัทได้เลยนะคะ แล้วก็บริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ให้ถึงหน้าบ้านค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะมีบริการนะคะจัดส่งมอบรถนะคะ ให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันค่ะ รับรองว่าปลอดภัยนะคะ แล้วก็มั่นใจได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถย้อนดูคลิปของแนนนะคะ ได้ที่ฟอร์ดรัชดานะคะ เป็นภาษาไทยนะคะแนนมีการจัดส่งมอบรถจริงนะคะ แล้วก็ไปในทุกจังหวัดเลยนะคะ ในตลอด สาม ปีที่ผ่านมานะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าแนนมีการส่งมอบรถจริง ๆนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะสามารถติดต่อแนนได้ที่ at sign นะคะฟอร์ดรัชดาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถส่งข้อมูลนะคะ ให้แนนดูได้นะคะ ว่าอยากจะ ตกแต่งแบบไหนนะคะ หรือว่าโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ แปด สอง นะคะ ก็ติดต่อแนนได้ทุกช่องทางเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้แนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีการตกแต่งแบบสไตล์ไหนบ้างนะคะอ่าคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น สี่ ประตูนะคะ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ คันนี้จะเรียกว่าเป็นการตกแต่งแบบสไตล์แบบพรีเมียมนะคะ ซึ่งจะมีชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ มีไฟมัสแตงนะคะ มีสกู๊ปทรงฟิตนะคะ แล้วก็ต้องบอกกันนะคะว่าคันนี้นะคะ สีน้ำเงินนะคะ เป็นสีที่หายากมากๆนะคะ แต่ว่าเราก็หาได้นะคะ เราไปดูคันที่สองเลยค่ะ ซึ่งอ่าต้องบอกกันนะคะว่าสีน้ำเงินคันนี้นะคะแม็กนะคะก็พิเศษมากๆเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นแม็กเนี่ยอ่า Maxxis Bighorn นะคะ เจ็ดหกสี่ นะคะ ก็จะพิเศษมากๆเลยนะคะ อ่าเรามาดูคันที่สองเลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะเรียกว่าเป็นรุ่น cab นะคะ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ซึ่งจะเป็น cab เกียร์อัตโนมัตินะคะ เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ คันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าสีน้ำเงินก็หายากเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ลูกค้าเลือกการตกแต่งสไตล์ที่แบบว่ามีสีแดงตัดหน่อยนึงนะคะ ซึ่งจะทำให้รถคันนี้เนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นด้วยค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นการตกแต่งแบบสไตล์ออฟโรดนะคะ ซึ่งจะมีเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นอ่าเป็นกระจังหน้าของ Ford นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นทรง Raptor นะคะ พร้อมไฟสามดวงแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แต่ว่ากระจังหน้าพิเศษตรงที่ว่ามีเป็นสีแดงนะคะ ตัดขอบสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ แต่ว่าเป็นรูปม้ามัสแตงนะคะ ซึ่งจะเป็นม้าสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ทำเป็นขีดนะคะ ที่เป็นขีดค่าสีแดงด้วยนะคะทำให้สกู๊ปดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะอ่าแล้วก็คันนี้นะคะก็จะมีตัวตาไฟมัสแตงด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เรามีสองรุ่นแล้วนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่แบบหายากนะคะ ตัวนี้เป็น cab นะคะ เอ็กซ์ แอล ที เกียร์อัตโนมัตินะคะอ่าส่วนยางแม็กคันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ ซึ่งเป็นลายดอกไม้ที่เป็นแบบเอ่อ สีแดงด้วยนะคะ คันนี้ก็หายากเหมือนกันนะคะ ยางก็จะเป็นยางฮันคุกนะคะ อ่าส่วนการตกแต่งนะคะก็จะมี roll bar เหล็กให้ด้วยนะคะ แล้วก็ จะมีที่เป็น ตรงรุ่นของเขานะคะ ก็จะมีชุดครอบที่เป็นแบบเป็นชุดครอบไฟเลี้ยวนะคะ มีกระจกมีไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยค่ะ การตกแต่งแต่ละสไตล์นะคะ ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ แต่ละคันนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นของอ่าแคปนะคะ เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ คันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งแบบเดิมๆนะคะ อาจจะเป็นแบบโปรโมชั่นนะคะ ที่แตกต่างออกไปนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแบบรถรถที่แบบว่ามาพร้อมกับกระจังหน้าของ Ford แท้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อ่าตัวนี้นะคะจะเป็น Cab เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้ก็จะมีโปรโมชั่นที่พิเศษนะคะอ่าลูกค้าท่านไหนสนใจแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ เพราะว่าจะมีโปรโมชั่นแบบ แต่งเต็มนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ หรือว่าดอกเบี้ยพิเศษนะคะ มีให้เลือกทั้งหมดเลยค่ะ ต่อไปเลยนะคะ คันนี้ค่ะก็จะเป็นตัว ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวตอนเดียวนะคะ เป็นสี่เป็นตอนเดียวนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะคะ อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นกระบะตอนเดียวนะคะ หายากนะคะ แต่เราก็หาได้นะคะ ซึ่งจะเป็นกระบะตอนเดียวนะคะอ่าสี่คูณสองนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเรามีแทบจะทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็สีก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ต่อมาค่ะคันนี้นะคะก็จะเป็น อ่าคันนี้นะคะจะเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ แบบนี้เรียกว่าเป็นการสไตล์แบบว่าตกแต่งแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นรุ่น Cab นะคะ เอ็กซ์ แอล Plus เหมือนกันค่ะ เป็น Cab เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบกระจังใหญ่นะคะ ซึ่งจะเป็นกระจังแบบ Raptor แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่าง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ปกติเนี่ยจะเป็นไฟตัว C ตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะ สกู๊ปก็จะใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ซึ่งจะเป็นรูปมามัสแตงสีแดงแบบนี้นะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เป็นรุ่น Cab เอ็กซ์ Plus Sport นะคะ ยังไม่พอนะคะ ยังมีอีกนะคะอ่าด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสี่ประตูนะคะ เป็น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เป็นสีขาวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เตรียมที่จะตกแต่งนะคะ ในขั้นตอนต่อไปค่ะ อ่าอันนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะคะ เป็นสีขาว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ แล้วก็มาคันนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ คันนี้ก็จะเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เหมือนกันค่ะ เป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบใหญ่นะคะ คันนี้เป็น Cab นะคะ เอ็กซ์ แอล Plus Sport เหมือนกันค่ะ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งสไตล์แบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะอ่าแต่คันนี้นะคะเลือกเป็นสกู๊ปทรงสูงแบบนี้นะคะอ่า แล้วก็มาดูนะคะคันนี้ค่ะสุดท้ายนะคะก็จะเป็นคันสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งจะแบบสีสดใสมากๆเลยนะคะคันนี้จะเป็นสี่ประตูนะคะ เอ็กซ์ แอล ที ค่ะเกียร์ธรรมดานะคะหกสปีดนะคะคันนี้เรียกว่าเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะมาพร้อมกับ สกู๊ปนะคะทรงฟิตนะคะ ซึ่งจะเป็นรูปแรกสีแดงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะจะเห็นแล้วนะคะว่าเรานะคะมีการตกแต่งนะคะ แต่ละสไตล์นะคะ แต่ละแบบเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีสีสันนะคะ ให้เลือกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันค่ะ รุ่นรถนะคะก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจการตกแต่งนะคะ แบบไหนนะคะ สามารถติดต่อแนนได้นะคะ หรือว่าอยากได้รุ่นไหนนะคะ สามารถติดต่อแนนได้นะคะ ที่ช่องทาง ฟอร์ดรัชดานะคะ เป็นภาษาไทยในช่องทาง YouTube นะคะ หรือว่า แอสไซ ฟอร์ดรัชดาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สามารถติดต่อแนนได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ลาไปก่อนนะคะ ลาไปพร้อมกับ รถนะคะที่เตรียมพร้อมจะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็ในทุกๆรุ่นด้วยนะคะ การตกแต่งนะคะ ก็สวยงามแต่ละรุ่นนะคะ ไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้แนนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย